ບາຍດີ ມື້ນີ້เราอยู่ที่ตลาดนัดจตุจักรนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูกระต่ายนะครับผม อันนี้จะเป็นขนกำมะหยี่นะครับ น้องๆ นี่ก็เป็นขนกำมะหยี่นะ หน้าตาฟุ้งฟิ้งน่ารักน่ารักเลย ส่วนนั้นก็คือเป็นหลอบเนาะ หูตกนั่นแหละนะครับ เหมือนกันเลย สวยๆ น่ารักมากเลย เดี๋ยวดูกรงนี้ด้วย กรงนี้ก็สวยนะ เป็นกำมะหยี่ด้วยเนี่ย น่ารักน่ารักเลย ฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้ง ขนนี่นุ่มๆ ฟูๆ เลย ขนนี่โคตรนุ่มนะฮะ ขนนุ่มมาก ข้างนอกนะครับผม ตรงนี้เลย แนะนำมาร้านนี้เลยนะ เยอะเลยกระต่าย อันนี้มีลูกเขาด้วยนะ หลอบหูตก สวยๆ เด็ดๆ เลย